สวัสดีค่ะ ซีรีส์ควีนรายงานตัวค่ะ พร้อมกับ True Beauty ตอนที่ 12 แล้วนะคะ เมื่อซูโฮและซอจุนออกจากโรงพยาบาล ทั้งคู่ก็มาเยี่ยมหลุมศพของเซยอน หลังจากนั้นทั้งคู่ได้นั่งพูดคุย และย้อนนึกถึงวันวานเกี่ยวกับกำไลข้อมือของทั้งซูโฮ ซอจุน และเซยอน ซอจุนได้ขอโทษที่เอาทุกอย่างไปลงที่ซูโฮ โดยไม่ได้รับความรู้ความเจ็บปวดของซูโฮเลย ที่เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่แพ้กัน ดูเหมือนมิตรภาพของทั้งสองคนนี้กำลังกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ ต่อมาในขณะที่ทั้งสองนั่งพูดคุยกันอยู่นั่นเอง ก็มีพวกนักเลงขับรถผ่านมา และโยนก้นบุหรี่ออกมาโดนซอจุนซะอย่างนั้นค่ะ ซอจุนก็โวยวายตามภาษาของเขา คนที่โยนก้นบุหรี่ก็ได้ยินค่ะ ถึงกับจอดรถลงมา จะเอาเรื่องกันมากันทีเป็นขโยงเลยนะ ซอจุนทำท่าจะเอาเรื่อง แต่ซูโฮได้ห้ามไว้ซะก่อน ซอจุนหันมาบอก จะรออะไรล่ะ วิ่งสิ ซอจุนก็วิ่งหนีไปด้วยความไวแสง ซูโฮที่ขาก็เดินสามขาว่าลำบากแล้ว ซอจุนเลยวิ่งกลับมาช่วยแบกซูโฮขึ้นหลังเลยทีเดียว ทั้งสองคนล้มลงบนกองปุ๋ยที่เหม็นหึ่ง พวกนักเลงเลยยอมปล่อยไปค่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ตื่นเต้นจริงๆเลยนะคะ พอสองหนุ่มกลับมาถึงบ้าน ก็นั่งโซยรามยอนกันอย่างหิวโหยเลยค่ะ หลังจากกินอิ่มกันแล้ว จูกยองก็วิดีโอคอลมาหาซูโฮพอดี ซูโฮเลยรีบรับสาย และออกไปคุยข้างนอก ทั้งสองคนก็คุยกันตะมุตะมิมุ้งมิ้งตามภาษาคนเป็นแฟนกันค่ะ ซอจุนเห็นทีก็หมั่นไส้ ล็อกประตูไม่ให้ซูโฮเข้าห้อง ขังเจ้าของบ้านไว้ข้างนอกบ้านซะอย่างนั้น ส่วนตัวเขาเองก็นอนสบายใจเฉิบเลย ซอจุนเนี้ยแสบไม่เบาเลยนะ เช้าวันถัดมา จูกยองมาโรงเรียนพร้อมกับซูโฮที่ไปรับเธอถึงที่บ้าน พอถึงโรงเรียนซูจินก็ทักจูกยอง เพราะตั้งใจให้จูกยองเห็นว่าเธอเดินมากับฮเยมินค่ะ เพื่อนจากโรงเรียนเก่าของจูกยองนั่นเอง พอจูกยองหันมาก็ตกใจตามคาด จูกยองถึงกับรีบไปลากซูจินออกมา ซูจินตีมึนใส่เลยค่ะ ทำเป็นไม่รู้เรื่อง และถามจูกยองว่า เธอเป็นอะไรหรอ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ร้ายลึกๆนะคะเนี่ยแบบนี้ พอจูกยองถึงห้องเรียน ซูอาก็รีบวิ่งมาหาเธอทันที พร้อมกับบอกว่า ตอนนี้จูกยองเป็นที่สองของการประกวดนิวสตาแกรมนะ จูกยองตกใจที่ตัวเองลงแข่งขันไม่พอ ก็ต้องตกใจอีกรอบเมื่อรู้ว่าที่หนึ่งคือโจทย์ที่ชอบรังแกเธอที่โรงเรียนเก่าค่ะ โถโถจูกยองของเราปัญหารายล้อมไปหมดแล้วนะคะเนี่ย ที่ห้องอาหารซูจินได้จัดแจงจองที่นั่งไว้ให้แล้วค่ะ โดยที่ตัวของเธอเองได้ชวนฮเยมินมานั่งข้างๆ เมื่อจูกยองกับซูอามาถึง ซูจินก็เปิดประเด็นเลยล่ะค่ะว่า เนี่ยฮเยมินนะ ย้ายมาจากยงพานะเธอ ซึ่งก็คือโรงเรียนเก่าของจูกยองนั่นเองค่ะ แล้วจูกยองล่ะย้ายมาจากที่ไหน เธอไม่เคยบอกพวกเราเลยนี่ จูกยองถึงกับไปไม่ถูกเลยทีเดียวฮเยมินเลยถามจูกยองค่ะว่าเธอไม่รู้จักฉันหรอที่โรงเรียนเก่าฉันน่ะมีคนชื่อเหมือนเธอเลยแล้วก็ดูคล้ายๆกันด้วยนะ จูกยองถึงกับปฏิเสธเสียงแข็งและขอตัวออกมาก่อนทันที ตกใจไม่เบาเลยนะคะ และตกเย็นค่ะจูกยองมีนัดกับซูโฮที่ร้านหนังสือการ์ตูนเธอได้ทำการบ้านเกี่ยวกับอาการของซูโฮเป็นอย่างดีเลยเตรียมของมาให้เขาเยอะเลยค่ะทั้งถุงกระดาษไว้ใช้ตอนหายใจไม่ทันตุ๊กตาคลายกังวลหรือจะ knitting ไว้ถักเพื่อให้จิตใจสงบยังไม่พอนะคะเธอยังให้พวงกุญแจไว้ห้อยคู่กับซูโฮอีกด้วยแต่ไว้ห้อยเตินเปิดตัวกันแล้วนะตอนนี้นั่งดูไปพลางๆก่อนก็แล้วกันในวันต่อมาเมื่อจูกยองไปถึงห้องเรียนก็เจอเพื่อนๆทุกคนรอมอบมงให้เธอเลยล่ะค่ะสำหรับตำแหน่งผู้ชนะการประกวด New Instagram อันดับหนึ่งเอาชนะพักแซมีหรือโจทย์เก่าของเธอมาได้จูกยองถึงกับงงและเครียดไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าฉันชนะได้ยังไงล่ะเนี่ย หลังเลิกเรียนจูกยองที่กำลังกลับบ้านกับซูจินก็เจอเข้ากับพักแซมีที่มาดักรอจูกยองอยู่เธอค่อนข้างไม่พอใจที่จูกยองเอาชนะเธอไปได้เลยอยากจะมาเจอตัวจริงพร้อมทั้งจิกกัดจูกยองว่า เนี่ยอิมจูกยองที่ฉันรู้จักอะ ต่างจากเธอราวกับฟ้ากับเหวเลยนะ แต่จูกยองก็พยายามบอกปัดค่ะและเดินหนีพวกนั้นออกมาเมื่อพวกของพักแซมีเห็นฮเยมินก็รีบวิ่งไปดักและล้อมหน้าล้อมหลังเขาไว้ พวกของพักแซมีเข้าไปข่มขู่ฮเยมินต่อค่ะว่าให้คอยจับตาดูจูกยองให้ดีว่ามีนิสัยอะไรที่ไม่ดีหรือกำลังคบอยู่กับใครหรือเปล่าเพราะเธออยากจะทำลายจูกยองแต่ฮเยมินก็ไม่ตอบอะไรกลับพวกนั้นกำลังจะง้างมือตบฮเยมินจูกยองก็เข้ามาช่วยไว้โดยแกล้งๆตามฮเยมินไปทำการบ้านด้วยกันจูกยองยื้อฮเยมินอยู่กับแซมีซูจินที่ทำเหมือนมาช่วยปัดมือของแซมีทิ้งเพื่อที่จะให้จูกยองกับฮเยมินเดินไปก็ถามแซมีว่ามาจากโรงเรียนยงพาใช่ไหมเพื่อแลก contact กันค่ะซูจินมีแผนจะเล่นงานอะไรจูกยองอีกล่ะคะเนี่ย ส่วนซูโฮเองที่สังเกตได้ถึงความแปลกๆไปของแฟนตัวเองเลยเรียกซอจุนมาปรึกษาค่ะซอจุนเลยเล่าเรื่องที่จูกยองเคยมาปรึกษากับซอจุนให้ซูโฮฟังซอจุนเล่าเองก็งงเองเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนคนนั้นคนนู้นเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ซูโฮดันเข้าใจซะอย่างนั้นแหมแหมก็จูกยองเอาเรื่องจริงมาปรึกษานี่คะซูโฮก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว ในวันถัดมาทางโรงเรียนได้ประกาศตามตัวจูกยองให้ไปถ่ายแบบเป็นโมเดลตัวอย่างของโรงเรียนค่ะเพื่อนๆก็ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจกันใหญ่เลยนะคะฮิวฮิวฮิวจูกยองจูกยองทั้งเคอะเขินและสงสัยว่าทำไมถึงเป็นเธอไปได้เลยไปถามคุณครูค่ะว่าควรจะต้องเป็นนักเรียนที่ได้ที่หนึ่งไม่ใช่หรอคะคุณครูตอบกลับมาบอกว่าก็เพราะเธอเป็นดาวโรงเรียนยังไงล่ะจ๊ะแม่จูกยอง ส่วนซูจินที่ยืนมองจูกยองอยู่ด้านล่างก็แสยะยิ้มอย่างได้ใจแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วล่ะค่ะซูจิน ในคาบพละซูจินแอบถ่ายรูปซอจุนแล้วส่งไปให้พักแซมีเพื่อแลกกับรูปของจูกยองตอนอยู่โรงเรียนเก่าแถมยังถามต่ออีกนะคะว่ามีแค่นี้เองเหรอฉันอยากได้อีกน่ะไม่พอค่ะในตอนที่จูกยองเดินชนเข้ากับฮเยมินสร้อยคอที่ซูโฮให้จูกยองดันตกพื้นโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยและซูจินก็เป็นคนแอบเก็บไว้ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานจูกยองก็รู้ว่าสร้อยคอของเธอหายไปซูโฮเองที่ได้ยินว่าจูกยองทำสร้อยหายก็มากวาดใบไม้หาใหญ่เลยล่ะค่ะน่าสงสารบวกกับน่ารักจริงๆเลยอ่ะช่วยแฟนหาสร้อยด้วยอ่ะฉันอยากมีแฟนแบบนี้จังเลยเธอซูจินก็เดินเข้ามาถามค่ะว่าหาไอ้นี่อยู่เหรอพร้อมกับชูสร้อยแล้วก็โยนทิ้งเข้าไปในกองไฟทันทีซูโฮเลยถามว่านี่ทำอะไรของเธอน่ะซูจินเลยตอบกลับไปทันทีว่าก็เพราะว่าฉันชอบนายไง ซูจินได้ขอให้ซูโฮเลิกกับจูกยองแล้วมาชอบเธอแทนเธอยังจะดึงซูโฮเข้ามาจูบด้วยนะคะแต่ซูโฮกลับผลักเธอออกไปโดยทันทีซูจินเลยยิ่งรู้สึกแค้นจูกยองมากขึ้นไปอีกเลยค่ะ แซมีเองก็มาคิดทบทวนซูจินจะมาขอรูปจูกยองไปทำไมทั้งที่จูกยองกับซูจินเป็นเพื่อนกันคิดไปคิดมาก็ปะติดปะต่อกันได้ค่ะและซูจินก็ได้ติดต่อเข้ามาพอดิบพอดีเลยเมื่อทั้งคู่มาเจอกันแซมีก็เข้าเรื่องเลยล่ะค่ะว่าจูกยองทั้งสองคนเป็นคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ โอ้ตายละฉันเพิ่งรู้นั่นเนี่ยและคำตอบของซูจินก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากก็ใช่นะสิคะ แซมีโทรไปหาจูกยองก็ไม่รับสายเลยตามมาหาถึงที่บ้านเลยล่ะค่ะซอจุนที่มาหาน้องสาวที่ร้านหนังสือการ์ตูนพอดีก็เจอแซมีเข้าเขาเลยตามเธอไปค่ะซึ่งก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของจูกยองซอจุนเลยลากแซมีไปคุยที่อื่นเลยถามเธอว่าจะมาที่บ้านจูกยองทำไมแซมีก็บอกว่าก็คิดถึงเธอหรอกนะพร้อมกับโชว์รูปถ่ายของจูกยองสมัยอยู่โรงเรียนเก่าให้ซอจุนดูแต่เขากลับไม่ตกใจอะไรและยังกระชากโทรศัพท์ของแซมีมาเขวี้ยงใส่เข้ากับกำแพงอย่างแรงพร้อมกับบอกเธออีกว่าถ้ายังจะรังแกจูกยองอีกเธอได้เห็นดีกับฉันแน่โอ้แมนมากๆเลยนะคะเนี่ย เช้าวันต่อมาทางโรงเรียนได้ติดรูปถ่ายที่จูกยองถ่ายแบบไว้เมื่อวันก่อนทั่วโรงเรียนเลยล่ะค่ะแต่เมื่อจูกยองมาถึงกลับรู้สึกถึงความแปลกๆของคนในโรงเรียนในวันนี้พอถึงห้องเรียนซูอาก็รีบเข้ามาถามไถ่จูกยองเลยล่ะค่ะว่านี่ใช่เธอจริงๆหรอพร้อมกับยื่นโทรศัพท์ให้เธอดูและเดินกระแทกไหล่เธอไปซูจินเองก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรด้วยนั่งอ่านการ์ตูนเนียนๆเฉยๆเลยล่ะค่ะทำเอาจูกยองช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนน้ำตาไหลจนทำอะไรไม่ถูกเพราะทุกคนทั้งมองเธอด้วยสายตาแปลกๆและวิจารณ์เธอไปต่างๆนานาจูกยองเลยวิ่งหนีออกจากห้องเรียนไปและชนเข้ากับนักเรียนคนหนึ่งจนล้มลง ซูโฮที่เข้ามาเห็นเข้าพอดีเลยกำลังจะเข้ามาช่วยเธอแต่กลับถูกเธอปัดมือทิ้งซะอย่างนั้นโถซูโฮของเรา ตอนต่อไปจูกยองของเราจะเป็นอย่างไรพลาดไม่ได้เลยนะคะตอนนี้น่าติดตามทุกตอนไปเลยล่ะค่ะ หลังจากชมจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ